สวัสดีค่ะป้าสุค่ะป้าสุจะชวนทุกคนที่กำลังถักเสื้อตัวนี้อยู่มาดูนะคะว่าเราจะต่อกันยังไงนะคะ จะถักต่อกันยังไงตรงลำตัวนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหลักที่ 10 ของเสื้อตัวนี้นะคะ อันนี้ป้าสุจะให้ดูว่าเราทำ4ดอกใช่ไหมคะ แล้วเราบอกว่าความกว้างของอกเนี่ย ทั้งหมด 44 เซนเนาะด้านเดียวนะคะ 44 เซนเพราะมันมี4ดอกเนาะดอกละ 11 แต่ป้าสุก็จะบอกว่าเวลาที่เราปรับลายเนี่ยลายนี้เป็นลายที่ใหญ่นะคะ ก็คือใช้ 20 โซ่ต่อ 1 ช่วงลายทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของลายนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น พอเราทำลายออกมาแล้วเนี่ยช่วงอกที่ได้จะยาวกลายเป็นจาก 44 เป็น 46 นะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง ก็จะสวมสบายขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็เลยจะบอกไว้ก่อนนะว่าขนาดของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ป้าสุกำลังถักอยู่เริ่มลองถักแผ่นหลังนะคะ เพราะเราตกลงกันไว้ว่าเราจะถักให้แผ่นหลังเนี่ยยาวกว่าแผ่นหน้าประมาณ1ช่วงดอกของสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไอการถักตรงนี้เนี่ยเวลาเริ่มเนี่ยจะเริ่มยังไงนะคะ ที่ป้าสุถักให้ดูอยู่นะคะ ป้าสุจะให้ดูลายนะคะว่าลายเนี่ยเราจะมีทั้งหมดเนี่ย3แถวนะคะ ที่ป้าสุจะถักให้ต่อให้ดูเนี่ยนะคะแถวแรกเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อลายนะคะ แถวหนึ่งแล้วก็แถวที่2ก็จะเป็นลายจริงนะคะ อันนี้ป้าสุถักเป็นลายสลับเลยต้องใช้ถักให้ดู3แถวนะ เพราะว่าการถักสลับเนี่ยจะทำให้มีการยืดขยายของตัวเนื้อลายเนี่ยได้เยอะขึ้นนะคะ เวลาที่เราสวมใส่แล้วเราก็จะใส่สบายนะคะ แต่ถ้าเราถักตรงเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างฟิตนะฟิกตัว หมายถึงไม่ยกค่อยยืดขยายนะคะทำให้เวลาใส่แล้วไม่ค่อยสบายตัวป้าสุก็เลยคิดว่าลายนี้เรียกว่าเป็น2แถวต่อ1ช่วงลายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือแถวเดียวก็จะได้นะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ป้าสุก็จะถักให้ดูประมาณ3แถว แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็จะถักต่อกันไปเองนะคะ ยาวเท่าไหร่ก็คือแล้วแต่ตัวเราเลยค่ะ ว่าเราต้องการแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวป้าสุให้ดูนะคะว่า เราจะต้องถักสักแค่ไหน อันนี้เนี่ยนะคะ เราป้าสุกำลังเทียบให้ดูว่าชิ้นหน้าก็จะสั้นกว่าชิ้นหลังใช่ไหมคะ1ช่วงดอกนะ ซึ่งตอนนี้ป้าสุถักไปได้ประมาณ8แถวแล้วค่ะ ก็ประมาณครึ่งช่วงดอกนะคะ เดี๋ยวก็ต้องถักต่ออีกหน่อยนึงนะ ตอนนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าใครจะ ใช้มากใช้น้อย ตอนนี้ว่า เวลาเสร็จแล้วเนี่ยตรงมุมเนี่ย ตรงรักแร้นะคะ ก็จะมีการที่มันจะกว้างขึ้นนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยถ้าดอกต่อดอกเหมือนตัวเก่านะคะ ก็คือช่วงหน้าช่วงหลังเท่ากันเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่จุดนี้เลยค่ะ เป็นวงกลมตั้งแต่จุดนี้เลยเป็นลำตัว เพราะว่าตรงรักแร้จะพอดีพอดีอยู่นะคะ แต่พอเรามาทำให้ชิ้นหลังยาวกว่าชิ้นหน้าปุ๊บเนี่ย ตรงรักแร้มันก็จะยาวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราถักเสร็จแล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือ ที่มันเหลือจนเหมือนหลวมอะนะคะเราก็จะมาเย็บเอานะคะ ป้าสุยังหาวิธีที่ดีกว่านี้ไม่ได้เห็นไหมคะเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นรักแร้กว้างมากอะนะคะ เราก็จะมาเย็บในส่วนที่เกินเอานะคะ ก็เลยมาตกลงกันไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวป้าสุถักให้ดู3แถวเนาะแถวที่1แถวเชื่อมต่อ แถวที่2ลายจริงแถวที่3ก็ลายจริงเพราะว่ามันจะมีส่วนของเรื่องโซ่ไม่โซ่เนี่ยตรงช่วงมีดอกตรงนี้ค่ะ อาจจะทำให้เรางงได้ในคนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยถักให้ดูเนาะเพื่อจะได้เคลียร์กันไปนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ